สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
ในกล้องก็หล่อแล้วตัวจริงก็หล่อยิ่งกว่าในกล้องอีก ตัวจริงไม่อ้วน ดารา
ค่ายเสือมากเลย
มาแล้ว อะไรฟัง
คิวคิวคิว ไปฉี่ไหม ไปเยี่ยมไหม
นี่ลงมาแล้วค่ะพี่น้อง หลวงปู่ลงมาแล้ว
ข้าวเป็นยังเห็นยังข้าวเป็นยัง
อย่างไรพี่ไปเหรอ
เป็นยังก่อน กูเลย
ใส่รองเท้าผู้ใดบ่ น้องใส่รองเท้าผู้ใด
ป้ามาแล้ว
มาแล้วค่ะพี่น้อง
ป้าด้วยครับ
อุ้ยเสียยังเป็นสิ เสียมากระเป๋า
ใครเนี่ย
นี่เป็นหลวงปู่เสือเจิมพระให้อีหล่าค่ะพี่น้อง
นาดนาดบอกพระเอกนะบอกพระเอก บอกพระเอก
คนอะไรรับแต่เงินทั้งวันอะไร เออ มีแต่คนเอาเงินมาให้ ฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
มิดแกนก็มา
หลวงปู่เสือเพิ่นนึงก็บอกว่าคนอะไร มีแต่คนเอาเงินมาให้ค่ะพี่น้อง รับเงินทั้งวัน สุดยอดดี ยังบอกว่าแบบ
คนอะไรรับแต่เงินทั้งวัน มิสซิลีค่ะ มิสซิลีนะคะ
พุ่นพุ่นปอปอ
แม่แม่
ไปแล้วไป
ขอทางให้พระ ขอทางด้วยนะครับ พี่ลำพันธ์สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน อีกทางให้ท่านพระครูด้วยนะครับ
นี่นี่ ได้รูปหน้าปกแล้วนั่น
เออ เหยียบตีนละ
มิดแกนมิดด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมมันไม่เหมือนกลิ่นกระดูก มันเหมือนกลิ่นมะขาม
ไปปีใหม่
ครับ ครับปู่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับปู่ครับผม
รวยทุกคน
ลุงขอให้หน่อย
ให้รวยทุกคนพ่อให้รวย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 ทุกคนให้รวยทุกคนพรุ่งนี้วันที่สองพ่อกันใช้ถูก
สาธุ
โอ้ย
แล้วมาถูกกันสาถูกตัว
ขึ้นบ้านใหม่เป็น
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ยีมวนยีซื่อกับ รถแห่สาวน้อยสอง
มีเฮียว่าถ้าเกิดคนที่ไหน
ย้ำใดก็ได้ดอกว่าเจ้าภาพย้ำใดก็ไทย
เหรอ สวยไหม
สีม่วงอ่อนๆสวยมาก ชมคนแรกในก่อนใครเหรอ
นั่นน่ะ
ไทยไทย พี บี เอส มา
ที พี บี เอส หรอ
ไทย พี บี เอส สัมภาษณ์ค่ะ
เอาไหม
ไม่ได้สัมภาษณ์ดิฉันนะคะ สัมภาษณ์ก็อยู่ข้างบนค่ะ ดิฉันก็เป็นนักข่าวเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะ
มาใกล้ๆนะมาใกล้ๆนะ
สองนาทีสุดท้าย
คุณป๋อมแป๋มรู้สึกยังไงครับที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์
ค่ะ ได้รับไปบอกยังไม่ได้ประกวดสอง
ซ้อมซ้อม
อีกสองนาที
ดิฉันรู้สึกงง และก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ทราบไม่ทราบว่ามีกฎกติกาอะไรในการประกวด ถึงสามารถเลือกดิฉันเข้ามาได้ในรอบนี้
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ต่อจากคลิปป๋อมแป๋มได้เลยค่ะบัดนี้ รถแห่ก็สิเริ่มแล้วค่ะพี่น้องไปลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมก่อนค่ะ